สวีดัสสวัสดีนะคะทุกทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลย วันนี้นะคะก็มีของจิ๋ว มา ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ ไปสั่งซื้อของจิ๋วมา เป็นถ้วย เป็นถ้วยแก้วนะคะ นี่อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ กล้องไม่โฟกัสอีก <laughs> นะคะ อันนี้ก็มันมันก็จะเป็นใสๆนะคะ เดี๋ยว ลองเอา อันนี้มาใส่ให้ดู เราไปเจอมาแล้ว นี่นะคะ อันนี้ใส่ลงไป เป็นถ้วยไอติม หรือว่าเป็น ขนม ชิ้นเล็กๆนะคะ นี่นี่เห็นกันไหม เห็นไหมเอ่ย นะคะ นี่ น่ารักมากเลย อ่ะ อันนี้ชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแก้วอันนี้นะคะ แก้วอันนี้นะ ใบเล็กๆ แบบนี้ อ่ะ ใส่เลย ใส่อันนี้ลงไป ชึ้มก็จะเป็นน้ำส้มนะคะ น้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะ เป็นแก้วๆแบบนี้นะคะ เอาไว้เล่นกับ น้องบาร์บี้นะคะ หรือว่าตุ๊กตาจิ๋ว ตุ๊กตาจิ๋วๆ อย่างเช่น อ่า เขาเรียกอะไรอะ พี่เก๋ก็ไม่เคยเล่นนะคะ เขาเรียกอะไรวะ ซิวาเนียน เออ โอ้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหยือกนะคะ เหยือกน้ำ เหยือกน้ำที่ เอ่อ เอา เอาไม่ออก เออ เอาไม่ออกละ อ่ะ นะคะ เป็นเหยือกน้ำ นี่ เป็นเหยือกน้ำนะคะ เดี๋ยวทำเป็นเส้นๆดีกว่า เดี๋ยวดึงจะได้ดึงออกง่ายนะ อ่ะ เป็นเหยือกน้ำนะคะ อ่ะ รินน้ำใส่แก้ว จืบ อย่างนี้นะคะ นี่เหยือกน้ำ นะคะ อ่า ชิ้นที่สามผ่านไป ชิ้นที่สี่มันเป็นเล็กๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วเหมือนกัน แก้วทรงสูง นะคะ แล้ว อันนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นใสๆหมดเลย นะคะ ยังมีอีกนะ ยังมีอีก หลายแบบหลายอันเลยนะคะ นี่ โอ้ คุณพระเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ จะเป็นถ้วยกาแฟถ้วยน้ำส้ม มีฝาปิดนะคะ มีเขาเรียกอะไรอะชาม อ่า มีชาม มีจานรองแก้ว อะไรต่ออะไรต่างๆ บานเบอะนะคะ จะเป็นใสๆหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็น สามสิบ ชิ้นนะ เอ้ย ไม่ถึงสิ ประมาณ สิบห้า ชิ้น หรือไง ไม่แน่ใจนะคะ ก็แพงอยู่นะ สามสิบเจ็ด บาทใน lazada นะคะ แต่ตอนนี้ลดหรือยัง หรือว่าราคาเพิ่มหรือยังก็ไม่แน่ใจนะคะ น้องๆก็สามารถ ใครอยากที่จะได้นะคะ ก็สามารถที่จะเซิร์ชเข้าไปหาซื้อใน lazada ได้อีกเช่นเดิมนะคะ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ของเล่นนะคะ เป็นแก้วชุดแก้วจิ๋วนะคะ ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ <laughs> ให้กับอะไรล่ะ ให้กับ Lolly Pink เออ เป็น Lolly Pink แล้วนะคะ ให้กับ Lolly Pink หน่อยนะคะ ให้ได้ อ่า ช่วยกันดันหน่อยนะ ช่วยกันดันให้ถึงพันซับหน่อยนะจ๊ะ บ๊ายบาย